สวัสดีครับ พบกับผม Aek Numbran fishing ครับ วันนี้ มาซ้อมมือครับ มีเวลาแค่2 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาซ้อมมือมันเป็นบ่อแบบ บ่อปลานะบ่อปลาแบบเบญจพรรณนะ <laughs> วันนี้จะมันตีเหยื่อปลอมในบ่อปลาเบญจพรรณ จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยว เรามาลุ้นกัน ซ้อมมือเล่นครับ ไม่มีอะไรทำละ2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันครับผม อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหเต็มปาก สวยด้วยครับ ไซโล ไซโล เต็มปากครับ เจ็บแป๊บนึง ช่อน ว้าว แป๊บนึง gripper กัน ที่สุดก็ได้หล่อครับ เอาหล่อขึ้นน้ำเลยสักงั้น กัดใกล้ๆนะ นี่ครับ ไม่ผิดหวังจริง เหยื่อนะครับ ถ้าจำไม่ผิด มันเล่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ใสสวย แป๊บนึง ว้าวหาที่ตั้งกล้องก่อน ยังไง เต็มนะครับเต็มปากเลย นี่นะ เต็มเงี้ยงล่างเลยนะ จะโลหน่อยๆครับ ว้าวครับ จริงหรือเปล่า เอา อีกมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ โอ้โห อันนี้ ช่อนป๊อก อี ช่อนป๊อกครับ อียะ นี่นะกัดสุกินี่สีส้มนะ แป๊บหนึ่ง นี่ครับช่อนป๊อกมาครับประมาณ4 ขีด 5 ขีดได้นะปลาดาบ กัดซูกินี่สีส้มนะครับ ไม่ใช่มันนาเล่นะนี่ซูกินี่สีส้ม สวยครับเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยนะครับ ปลาดาบ กำลังโตนะ <laughs> บ่อเบญจพรรณนะ ซ้อมมือครับโอเคเดี๋ยวปล่อยครับ ไป ไป ลง ชึบ จะคีบหาง ไป ถึงโลแล้วก็คุยกัน นะครับ มันก็จะ กัดที่แบบ action แบบ มาเรื่อยๆนะครับก็ช้าๆมาเรื่อยๆเรียบๆพื้นมาสักหน่อย ถ้าผ่านหน้ามันยังไงก็กัด นะครับ สุกินี่ สีส้ม เดี๋ยวลองดูครับมีอีกไหม เปลี่ยนสี มันจำสีส้มได้ละเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวมั้งดีกว่า สุกินี่สีเขียวมา สีส้มมันกัดแบบระแวง อ่ะตีเหยื่อปลอมติดอะไรเนี่ย หวายเหรอ ตีเหยื่อปลอมติดสวาย มา <laughs> ยอมหรือยังจ๊ะ87อ้าวออกอีกครับออกอีกครับ ออกอีกออกอีก โอ้โห โอ้โห ออกอย่างเดียวเลยเว้ย โอเค ไม่ให้อัดเลยอะ <laughs> มันไม่ให้อัดเลยมันออกอย่างเดียวเลย โอ้โห เอื้อ โอ้ ตาย ไม่เข้าเลยอะ งัด งัด <laughs> มันก็กินครับ มันก็กินเหมือนกัน
ยังไม่ขึ้นอีกเหรอเนี่ย
ยังโอ้ ป๋าบอกว่าไม่แน่ว่าเป็นจาระเม็ด
จาระเม็ดมีสิทธิ์พี่
นะปกติสวายมันยอมเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ นี่มันดึงแบบดึงไม่หยุดเลยอ่ะ
ใช่มันกดอย่างเดียวเลยอ่ะ อ้าว มาเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> ขนาดคนยังเหนื่อยเลยดิ เพราะโอ้ ไอตัวโลนะผมให้พี่เขาไปแล้วล่ะ
เอาเหรอ
ไม่แน่ใจน่าจะ ไม่เกิน2 เมตรหรอกครับ
2 เมตรก็สองข้อ นี่ข้อแขนข้อแขนขวา ก็พี่กาวเนี่ยคือ1 เมตร หน้าอกพี่อ่ะ
โอ้ยขอโทษนะครับรบกวนหน้าบ้าน
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่ เข้าใจอยู่พี่ไม่ผิดคิวอ่ะ
<laughs>
เคยอยู่ ตกปลา ไอ้ แม่งเป็นเดอะฟาสเลยพี่
โหผมเอาคันอ่อนมาด้วยดิเรื่อง
ทำไม่พอลอกมาอีก
8ครับ87ไงถ้าเอา10 20มาผมอัดแล้วเนี่ย
พี่ผมก็คันเท่าพี่นั่นแหละ เราก็ไม่กินหรอก
เอื้อ
ร้องเลยอ่ะ คิววันซ่อนมาเฉย
ต้องเห็นตัวให้ได้ มันเป็นปลาอะไรอย่าง ปกติถ้าสวายไซส์4ไซส์5ก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะ ไม่แน่ใจครับ เนาะผมว่าเหมือนกันแหละผมไม่ ปลานิลบ่อหลังครับถ้าอยากได้แบบใหญ่ๆอ่ะ
บ่อนี้เหรอพี่ ตรงไปเลย
เนี่ยใช่ครับ มันต้องออกประตูสีแดงไปครับเนี่ย
แล้วก็บ่อนั้นเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ที่โดนหมาไล่
เอาเหรอ เขาปล่อยหมาเหรอ โทษนะครับพี่ <laughs> ไม่หยุดเลย โอ้ย มัน ทำไมติดแต่ฝั่งนั้นวะ อุ้ย ไปโดนของพี่ป่ะ ไม่น่าจะใช่นะ ผมมันอยู่น่าจะอยู่ริมหมดแหละ ถ้าใช่ก็ดีอ่ะจะได้เกี่ยวกับช่วยผม <laughs> โอ้โหออกอย่างเดียวเลย ตาย ครับ เอาให้สุดแล้วมั้ง PE 2อี มาสู้กันอีกที โอ้โห อ้าวมึงอย่าออกก็ออก เอา เซฟไว้ ไม่เหนื่อยก็เรื่องของมึง ไปกูได้ตลอดอะ ข้ามแขนขึ้นแล้ว มา สวนมั่งดิ ยังไงดิ คิดจะเข้าเลยเหรอไอ้ทิศ โอ้โห เออเฮ้ย ปวดแขนแล้วนะเฮ้ย เก็บดิ มึงเหนื่อยแล้วกูก็เก็บสิครับ สวายว่ะ มาดิครับก็มาดิครับ เลิกครับ ขอให้รู้ว่าเป็นปลาอะไรแค่นั้นแหละ หมดแล้วสิมึงอะมา หมดแล้วก็เป็นทีของข้าละมึง จะเกี่ยวหรือจะเต็มปาก น่าจะเกี่ยวว่ะดูแบบนี้ อ๋อ มึงจะไปอยู่แล้วเหรอเนี่ย เอา มึงจะไปแล้วเหรอ กูยังไม่เห็นตัวเลย มาดิ ให้กูเห็นตัวก่อนดิมันจะเป็นปลาอะไรก็ช่างอะ จะขาดจะหลุดก็ช่างอะ ขอให้รู้ก่อนว่าเป็นปลาอะไร ทำไมมันขวางมางั้นวะ ไม่เกี่ยวตรงไหนมึง อย่าบอกนะเกี่ยวหางมึง ไหนมันคือตัวอะไร โอ้โหมันคือตัวอะไรยังไม่เห็นเลยเนี่ย มันเป็นตัวอะไรเนี่ย เครื่องสูบน้ำอ่ะ โอ้โห ทำไม เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว จะเป็นสวายแล้วโอ้โห โอ้โหชัดเจน สวายครับ โอ้โหปวดแขนเลยนะมึง เข้ามานี่ โอ้โหเข้ามานี่จะออกไปไหน มึงจะไปอีกเหรอ พอได้แล้วมั้ง โอ้ยหางมึงนี่ไม่ใช่ขี้ๆแล้วเนี่ย มึงยังจะไปอีกเหรอ ยังจะไปอีกเหรอ โอ้แต่ว่าดูหางมาดิ โอ้ไหว ดูหางมันหางมันเริ่มเลยนะ
โอ้โห เชี่ยกี่โลวะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวต้องให้มันล้าๆก่อน
นี่มันพันหางพันตัวมันแล้วเนี่ย
เออใช่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยว พี่ต้องกวาดหัว
แล้วสวิงผมจะพอ
<laughs> พี่ต้องตักหัวมันให้โดนอ่ะ
นั่นน่ะเดี๋ยวพี่หาไม่เจอดิพี่
เดี๋ยวพี่มาทางซ้ายครับ
ผมก็เสียวเหมือนกัน
เออใช่ใช่ใช่ผม
พี่เอาไปพี่ต้อง
ใช่ผมเวลามันถ้ามันไอ้นี่ไปทางนี้ หาหัวไม่เจอพี่ กดลงแวงล่างครับ โอ้ยแจมแจมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
นี่ไม่สวายแล้วนี่บึกแล้ว
เหรอ
เนี่ยตาสั่นเลยเนี่ย
โอ้โห เคละ
เนี่ยกิโลเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
งอแล้ว
ระวังคัน เดี๋ยวโอ้โห ไปเอาลงเลยพี่ โอ้ย
ดูดิ บิดเลย
ถอดได้ไหม โอ้โห บึก
จ๊อก มาดูดิ ไม่ให้หวายบึก
บึก ว่าบอกโอ้โหแล้วมาเกี่ยวไงก็เกี่ยวหาง นี่เลย นี่ก็ต้องปล่อยคืนแล้วข้าง นี่
พี่หักเลย
โห หักเลยพี่
ถ่ายได้เลย
นี่ครับ ซูกินี่สีเขียว
หักอ่ะ
เบ็ดแข็งอย่างแข็ง
แล้วอย่างนี้เขาจะให้เอาลงเอา
เอาลงเถอะ
เขาไม่ครับมันเขาน่าจะ
ออกพี่ อ๋อ เอาคืนใช่ไหม
ปล่อยคืนนะครับ
ถ่ายรูปไหมพี่
อืม
โอ้ดีเหมือนกันครับ
นี่พี่เขามีโกโปร10อยู่
อ่ะมาจะถ่ายให้
ตอนนี้น่าจะไอ้นี่อยู่ครับ
โอ้เนี่ย
บันทึกอยู่
ดูดิ <laughs> เมื่อกี้ช้อนไหมพี่เขาอะ แป๊บนึงนะ
จะถ่ายยังไง
นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะพี่
แล้วมันติดตรงไหนพี่ติดปาก
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเป็นวิดีโอไปเลยแล้วกัน
เลยเหรอพี่
ใช่
ติดหาง
ติดหาง
ที่ทางครับ โอ้โห เป็นยังไง นี่โอ้โห เหยื่อซูกินี่ครับ
พูดเลยพี่
เกี่ยวตรงหาง ปลายหางนะ
คือมันก็ไม่ได้กินใช่ป่ะมันเหมือนแบบมัน
นี่ ไม่ครับเกี่ยวตรงหางใช่
นี่เกี่ยวนี่เลยครับนี่เกี่ยวตรงนี้มาเลย
เกี่ยวตรงนี้โอ้เบ็ดยังแข็งเลย
เกี่ยวตรงนี้มาเลย
ป่าเดี๋ยวต้องปล่อยเขาแล้ว
สุดมากสุดมาก หักไปแล้วหนึ่ง สวิงถึงก็หัก
พอดี พี่เขามาช่วยสวิงหักไปเลย ต้องอุ้มเขา
แสดงว่านี่เป็นปลาเจ้าบ้านนะเนี่ย
จกต้องช่วยแล้วแหละ
ใช่ครับ
ต้องช้อนแล้วแหละพี่
ไม่เป็นไรครับงัดโอ้โห โอ้ย
ไป
โอ้โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ โอ้ พอดีพี่เขามาช่วย แถมสวิงพี่เขาหักอีก คุ้มไหม นี่ครับตกปลาก็ มีน้ำใจครับน้ำใจนักกีฬานะตกปลามาเที่ยวมาสนุก คันนะครับ คัน87นี่ครับ คัน87ไม่เอาไม่เข้าเลยแล้วเกี่ยวหางด้วย โอ้ เหนื่อย ใช่นะเหนื่อย เนี่ยเบรกออกอย่างเดียวเลยซูชินี่สีเขียว เบ็ดยังแข็งอ่ะ เกี่ยวหางไม่ง้างไม่อะไรเลยเบ็ดโคตรแข็งเลย นะขนาดเกี่ยวหางนะ โอ้ย น่าจะมี15ขึ้นอ่ะ15ขึ้น บึกเนี่ย บึกสวยจ้ะตัวสวยด้วย โอเคครับผม นี่คงผมคงไม่ต่อแล้วล่ะคง <laughs> ไม่ตีต่อแล้วล่ะ หมดแรงแล้ว โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะ ถือว่าคุ้มมากเลยคลิปนี้ ครับผมสวัสดีครับ